สวัสดีครับ แมตช์ Royal Rumble ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าแปดแปด โดยวันนั้นมีนักมวยปล้ำที่เข้าร่วมเพียงแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ และรางวัลของมันก็ยังไม่ใช่การได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกเป็นคู่เอกของ WrestleMania ด้วย โดยผู้ชนะในวันนั้นก็คือจิมดักแกน นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยศึกหรือว่าแมตช์ Royal Rumble ก็มีอายุ สามสิบเจ็ด ปีเข้าไปแล้วนะครับ โดยเรื่องกฎหรือว่ากติกาของแมตช์นี้เนี่ยมันก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องจำนวนผู้เข้าร่วม หรือรางวัลของผู้ชนะตามที่ว่ามาเมื่อกี้ แต่นอกจากนั้นมันก็ยังมีอีกนะครับ ซึ่งกฎหรือว่ากติกาบางอย่างเนี่ยเขาก็มีการแอบเปลี่ยนแบบที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวแฟนๆอย่างพวกเราซะด้วย และนี่คือกฎของแมตช์ Royal Rumble ที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบเนียนๆ ไม่สามารถเอาตัวเองออกจากแมตช์การปล้ำ ย้อนกลับไปในแมตช์ Royal Rumble ที่เกิดขึ้นในปี เก้าสิบสอง นะครับ แมตช์การปล้ำวันนั้นมีช็อตที่มาโชแมนแรนดี้ซาเวจเล่นงานเจคโรเบิร์ตจนตกเวที จากนั้นตัวเองก็ข้ามเชือกเส้นที่สามลงมาเล่นงานเจคโรเบิร์ตที่อยู่ด้านล่างเวทีต่อนะครับ คือตัวของเจคโรเบิร์ตตกรอบแน่นอน แต่แรนดี้ซาเวจยังได้กลับขึ้นมาปล้ำตามเดิมซะงั้น ทั้งๆที่การข้ามเชือกเส้นที่สามคือตกรอบไปแล้ว แต่หลังจากนั้นหรือแม้แต่ก่อนหน้านั้น นักมวยปล้ำที่ข้ามเชือกเส้นที่สามเพื่อลงจากเวทีน่ะดันส่งตัวเองกลับบ้านได้เฉยเลยครับ อย่างกรณีของอังเดรเดอะไจแอนท์ในปี แปดเก้า ที่ตัดสินใจข้ามเชือกกลับบ้านทันที เนื่องจากกลัวน้องงูที่เจคโรเบิร์ตจะเอามาเล่นงาน โดยเคสลักษณะนี้ยังมีอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นในรายของมิกโฟลีที่เล่นงานแรนดี้ออร์ตันจนตกเวทีไปด้วยกันในปี สองพันสี่ หรือเหตุการณ์ที่เหมือนกันเด๊ะๆระหว่าง เอ็ม วี พี กับ The Miz ในปี สองพันสิบ สำหรับแมตช์ Royal Rumble สองพันยี่สิบสี่ เมื่อปีที่แล้วก็มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นเช่นกันนะครับ เมื่อแพทแมคคาฟี่ที่เปิดตัวมาในลำดับที่ ยี่สิบสอง เนี่ยดันกลัวจนขี้หดตดหาย เมื่อรู้ว่าจะต้องขึ้นไปเผชิญหน้ากับโอโมส ว่าแล้วก็ตัดสินใจส่งตัวเองกลับบ้านไปเลยดีฝ่า โดยพี่แพทก็ใช้เวลาอยู่บนเวทีแค่ครึ่งนาทีเท่านั้น นักมวยปล้ำจะออกจากการแข่งขันก็ต่อเมื่อเท้าทั้งสองข้างแตะพื้นด้านล่าง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งในไฮไลท์ที่ถือว่าเป็นสีสันของแมตช์ Royal Rumble ก็คือการโชว์กายกรรมหวาดเสียวเอาตัวรอดจากการตกเวทีของเนโอมิทางฝั่งหญิง ส่วนฝั่งชายก็คือในรายของโคฟี่คิงสตัน ทั้งสองคน create วิธีเอาตัวรอดเพื่อกลับมาอยู่บนเวทีได้อย่างเฟี้ยวฟ้าว แม้ว่าในบางครั้งเท้าข้างใดข้างหนึ่งจะแตะพื้นด้านล่าง แต่ก็ไม่ถือเป็นการตกรอบแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากจะตกรอบก็ต่อเมื่อเท้าทั้งสองข้างแตะครบนั่นเองครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนกฎที่ว่าไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแมตช์ Royal Rumble ปี สองพัน โดยขณะที่ The Rock เล่นงาน Big Show จนตกเวทีเนี่ยเท้าของ The Rock คาดว่าทั้งสองข้างได้สัมผัสพื้นด้านล่าง ก่อนที่ตัวของ Big Show จะหล่นกระแทกพื้นซะงั้น แม้ว่าหลังจากนั้น Big Show จะเอา วี เอ อาร์ มาประท้วง แต่ผลการปล้ำก็ไม่เปลี่ยนแปลง เพราะยังนับว่า The Rock คือผู้ชนะในปีนั้นอยู่ดี สามารถแพ้ฟาวได้ในแมตช์ Royal Rumble อธิบายเยอะเดี๋ยวก็จะงง เอาเป็นว่ายกตัวอย่างเลยแล้วกันเนาะ อย่างในแมตช์ Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีจังหวะที่เอ็ดกับแรนดี้ออร์ตันนักมวยปล้ำคู่รักคู่แค้นที่ออกมาเป็นสองคนแรกเล่นงานกันชนิดเอาเป็นเอาตาย โดยเอ็ดก็ได้ใช้เก้าอี้เหล็กเล่นงานด้วยนะครับ จนทีมงานต้องพาพี่แย้ส่งวัด แต่หลังจากนั้นเอ็ดและพี่แย้ที่ฟื้นตัวแล้วเนี่ยก็กลับมาลุยกันต่อบนเวทีตามปกติ ไม่ถูกจับแพ้ฟาวใดๆ จริงๆตัวอย่างในลักษณะนี้มีเยอะเลยนะครับ แต่ขอยกเคสในปี สองพันหนึ่ง มาอีกอันแล้วกัน โดยแมตช์ Royal Rumble ในวันนั้นเนี่ยแทบจะกลายเป็นแมตช์ hardcore ย่อมๆไปเลยนะครับ เนื่องจากมีการใช้อาวุธบนเวทีเต็มไปหมด ซึ่งก็ไม่เห็นว่าจะผิดกติกาตรงไหนนะครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ย ฟิลลี่ที่เคยออกมาใช้ไม้ตะพดฟาดใส่มาร์คเฮนรี่เมื่อปี สองพันแปด เพื่อช่วยชีวิตฮอนสวองเกิลกลับถูกจับแพ้ฟาวซะงั้น ทีแรกมีการอธิบายว่าเหตุผลที่ฟิลลี่ถูกจับแพ้ฟาวเป็นเพราะว่าใช้อาวุธนะครับ แต่หลังจากนั้นกลับบอกว่าเหตุผลจริงๆที่ทำให้ฟิลลี่ต้องตกรอบเนี่ยก็เพราะว่าออกมายังเวทีก่อนกำหนด แต่ไม่ว่าจะเหตุผลไหนมันก็ฟังไม่ขึ้นสักอันนะครับ เนื่องจากบางปีเนี่ยนักมวยปล้ำบางคนที่ไม่มีชื่ออยู่ใน list ของคนที่จะร่วมปล้ำแมตช์ Royal Rumble ด้วยซ้ำยังออกมาทำร้ายชาวบ้านแล้วขึ้นปล้ำแทนได้เลย มีผู้ชนะได้เพียงแค่คนเดียว แฮกซอจิมดักแกนคือนักมวยปล้ำผู้ที่เป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เมื่อปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับ ซึ่งทุกปีหลังจากนั้นก็มีนักมวยปล้ำที่เป็นผู้ชนะเพียงคนเดียวมาโดยตลอด จน หก ปีต่อมาคือแมตช์ Royal Rumble ปี เก้าสี่ เนี่ยแหละครับ วันนั้นดันมีนักมวยปล้ำที่เป็นผู้ชนะร่วมกันเฉยเลย นั่นคือเล็กซ์ลูเกอร์กับเบรตฮาร์ต เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยตกเวทีพร้อมกันอย่างนัดกันมา เหตุการณ์ที่คล้ายแต่ไม่เหมือนกัน เกิดขึ้นอีกครั้งในแมตช์ Royal Rumble ปี สองพันห้า นะครับ เมื่อนักมวยปล้ำสองคนสุดท้ายอย่างจอห์นซีน่ากับบาติสต้าดันตกเวทีพร้อมกันแบบเป๊ะๆ เหมือนเมื่อปี เก้าสี่ เลยล่ะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือนี่เป็นอุบัติเหตุ ไม่ได้เป็นสคริปต์ที่มีการเตรียมกันเอาไว้เหมือนในอดีต ปวินก็เลยต้องออกมาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า โดยการสั่งให้ restart แมตช์เริ่มกันใหม่ จนได้ผู้ชนะเพียงคนเดียวซึ่งก็คือพี่ต้านั่นเองครับ ย้อนกลับมาที่กฎกันนะครับ คือถ้ากฎบอกว่าแมตช์ Royal Rumble เนี่ยแต่ละปีสามารถมีผู้ชนะได้เพียงแค่คนเดียว ทำไมปี เก้าสี่ ถึงมีสองคนได้ล่ะ ในขณะที่ปี สองพันห้า มีไม่ได้ แม้จะเข้าใจว่าเป็นเหตุการณ์นอกสคริปต์ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วทำไมไม่ตามน้ำไปเลย ก็ในเมื่อ WrestleMania ปีนั้น สมาคมก็ตั้งใจที่จะผลักดันทั้งพี่ต้าแล้วก็ซีน่าพร้อมกันอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปคว้าแชมป์โลกได้ด้วย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ทำแบบนั้นไปเลยนะครับ เพราะผลลัพธ์ของมันก็ไม่ได้มีปัญหาตรงไหนนะครับ ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่สามารถกำจัดนักมวยปล้ำออกจากแมตช์ Royal Rumble เคสตัวอย่างเกิดขึ้นในแมตช์ Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่ เอ เจ Styles กับโอโมสเนี่ยยังเป็นคู่หูดูโอกันนะครับ วันนั้นโอโมสที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับแมตช์คือแค่ออกมาสังเกตการณ์และให้กำลังใจลูกพี่ เอ เจ เล่นตุกติกด้วยการกำจัดทั้ง Big E แล้วก็เรย์มิสเตริโอ สองนักมวยปล้ำที่ขึ้นปล้ำในแมตช์ Royal Rumble ให้กลับบ้านไว โดยย้ำอีกทีนะครับว่าวันนั้นโอโมสไม่ได้ขึ้นปล้ำเป็นเพียงแค่ผู้ชมเท่านั้น เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งเลยครับ อย่างในปี สองพันหก ชอนมิชชัยไมเคิลก็ต้องตกรอบด้วยน้ำมือของเชนแม็กแมนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับแมตช์เลย หรือในปี สองพันห้า ป๋าชอนคนดีคนเดิมก็ต้องตกเวทีเพราะถูกเคิร์ตแองเกิลเล่นงาน โดยเดิมทีหลวงพี่ก็ขึ้นปล้ำแมตช์ Royal Rumble ในวันนั้นตามปกตินั่นแหละครับ แต่พอถูกป๋าชอนเหวี่ยงตกเวทีก็เลยหัวร้อน กลับขึ้นไปแล้วก็ป๋าชอนออกจากแมตช์คืนบ้าง ทั้งๆที่ตัวของหลวงพี่ตกรอบไปแล้วนะครับ แต่ถ้าย้อนกลับไปในปี เก้าหก แม้เหตุการณ์จะเหมือนกันเป๊ะ แต่ผลลัพธ์เนี่ยต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ คือวันนั้นป๋าชอนเนี่ยทำให้เวเดอร์ตกเวทีไปได้แล้วนะครับ ซึ่งเวเดอร์ที่เดือดจัดก็กลับขึ้นไปเล่นงานป๋าชอนจนตกเวทีคืนบ้าง แต่ตอนนั้นป๋าชอนไม่ถูกส่งกลับบ้านนะครับ เพราะมีกฎว่าผู้ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในแมตช์อย่างเวเดอร์ซึ่งตกรอบไปแล้วเนี่ยไม่มีสิทธิ์เอานักมวยปล้ำที่ยังแข่งขันออกจากแมตช์ได้ นั่นทำให้ป๋าชอนยังสามารถกลับขึ้นไปปล้ำได้ตามปกติ แล้วก็เป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดด้วย และนี่คือกฎของแมตช์ Royal Rumble ที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบเนียนๆ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คือแม้ว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้มานำเสนอทุกคนเนี่ย แต่ก็ไม่อยากให้จริงจังอะไรกับมันมาก เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Sport Entertainment เป็นกีฬามีสคริปต์ ทีมงานก็คิดว่าไหนทำแล้วน่าจะดีน่าจะมัน ก็คงทำออกมานั่นแหละครับ แบบที่แกล้งลืมกติกาบางอย่างไปบ้าง แฟนๆอย่างเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเนาะ อันนี้พูดดักไว้ก่อน กันคนหัวร้อนกับกติกาที่ไม่ค่อยจะอยู่กับร่องกับรอยอะนะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเกมชิงรางวัลกันนะครับ กติกาทุกอย่างโพสต์ไว้หมดแล้วทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ